สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้กินข้าวเช้ากัน
ชานี่ข้าวเปียกของมุกดาหารนะคะ อืม
เร็วมากสั่งแบบรวดเร็ว
มามามุกดาหารต้องมามุกดาหารต้องมาทานข้าวเปียก
ทำไมร้านนี้เร็วเร็วเนาะ
เร็วเด้
อืม
ร้านนี้เร็วมากไม่เดียวเนี่ยได้เลย
อร่อย เอ๊ะน้ำซุปอร่อยมากเลยยังยังไม่ได้
พี่นกต้องชิมดู พี่นกกินเส้นอะไรนะ
อุ้ย
อืม
จ้า
โอ้โห
เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนแป๊บนึงเนาะ
สุดทุกคนสุด อืม
อื
เอ้ย
ม
ทำเยอะมาก
เอาออกมา
โอ้อร่อยมาก น้ำซุปนี่ยังนี่ อัน ใส่แค่พริกอย่างเดียวนะ ยังไม่ได้ใส่เลยนะ น้ำซุปอร่อยมากเลย
อืม
ว้าว ร้านนี้อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
รับปืนอ่ะ
อยู่ตรงไหนของมุกดาหารเนี่ย
ดู
ป้าสวัสดีครับโอ้ตามเจอด้วยเด้อสอนเด้อเออไอสอนมาแล้ว
เอ้า มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
Good morning นะ คนเดียวกันหรือเปล่า
ฮะ
คนละคน
ผู้ละคนผู้ละคน
ไม่พอดีพี่แอนให้พี่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่เออแกทำสินค้าตัวใหม่มาแล้วก็แล้วพี่ก็เลยทดลอง
ครับ
ชิมทุกทุกอย่างยี่ห้อ
ไอ้ตั้งมาปะ
ก็เลย
อ่ากินกินมาเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยกินยังอ่ะ
กินตรงตรงอ่าตรงนั้นอ่ะ
อ๋อนี่ไลฟ์สดอยู่เหรอ โอเคสวัสดีสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน
ตรงตรงแถวๆที่พักพอดี
ทานทานนี่เด้อ
เป็นไปนอนอยู่ตรงไหน
เอาอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อยู่ชานเมือง
ข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวเปียก
คือคือไปนอนตรงนั้นบ่อยก็เลยเมื่อคืนนี้
รู้ใช่ไหม
เมื่อคืนนี้อยากเข้าห้อง
ขอโทษนะเมื่อคืนพี่เอ่อเอาเพลงไม่ลงไปไม่ได้ส่ง
ไม่เมื่อคืนอยากเข้าห้องน้ำพากันแบบว่าไม่ไหวละ
เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
ไป เออก็เลยแบบไปหา
เก็บแมสก่อน
ที่เข้าห้องน้ำกัน
อืม
ครับผม
พี่เจน่ารักมากดูแล
นี่น่ารักเลย
เจดูแลดีมาก อ่ะกาแฟนี่กาแฟโบราณ
เออกาแฟดีกว่า
แบบ สุดยอดอ่ะ
อ่า
ขอบคุณพี่เจครับ
แล้วจริงอ่ะปะ
สั่งสั่งสั่ง
ปลาท่องโก
ครับ
อ่า อ่าขอเป็นกาแฟแล้วกัน
ของพี่เจพี่เจกินก่อนไหม
ดูพี่นัทของเรา กินอร่อยอร่อยมากเลยถ้ามีถ้ามีอันนี้นะครับ
ดูได้
เออถ้ามีอันนี้
มาแต่มา
เยี่ยม
อ๋อ เอ้ยเมื่อคืนลืมถามเอา power bank กับตรงนี้เอามาอยู่เนาะ
เหลือเลย
ดูพี่นิสากินอร่อยมาก อันนี้คือ
พี่นก เอากะหรี่ไหม
ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
กะหรี่นมเขาเรียกนมดีกะหรี่เนี่ย
พี่เพชรเอาเอากะหรี่ให้พี่นกหน่อย กะหรี่
แล้วเอาอะไรอ่ะ
นะเอาอะไร
เอากะหรี่ให้พี่นกหน่อย เอากะหรี่
อ่า ดูบ่าวเบียร์ตอนแรกเข้าใจว่าบ่าวเบียร์ร้านนู้น
โอ้
เนี่ยเนี่ย
อันนี้แกวาง
ร้านนี้
อ่าฝั่งฝั่งนี้ยังไม่เคยกิน
เอ้ามาไอ้แซ่บไม่ได้นี่
ยังไม่เคยส่วนใหญ่มามุกนะ ไปนู้นประจำมีแต่ว่ามาฝั่งนี้ก็กับข้าวก็คล้ายๆกันนะ
กินหมดแล้วกะหรี่อ่ะ
อืม
เอากะหรี่ไปพี่
อันนี้ใครอะไรไอ้
โอ้ เอฟ ซีถ้ามามุกดาหารต้องมาทานข้าวเปียกอร่อยมาก
เอาเอากะหรี่ไหมครับพี่กะหรี่
ใช่มีข้าวเปียกเส้นมี
กะหรี่ไหมนะ
อร่อยไหม
มันจะมีอันนั้นด้วยพี่ซาลาเปาทอด
ครับไม่ไม่วางหรอกพี่ กินนี่อร่อยนะ
ไม่รู้ว่าร้านนี้มีหรือเปล่านะ
คือไม่น่ารักนะคะ
กินข้าวเปียกซาลาเปาปลา
ซาลาเปาทอด
อืม
ต้องโกกินข้าวเปียกอร่อยมาก
อืม
ไอเบียแซ่บบอรสนี่นะ
อือหือ กะหรี่อ่ะอืม
นี่
หิวข้าวน่าจะหิวข้าวตั้งแต่ตีห้าพี่
เขาทำจืดๆได้กินกับนี้เนี่ย
อ๋อ ตอนนี้มันไม่ค่อยหวานมันค่อยจืด
รู้สึกว่าเกิดอาการหิวแต่ก็
แต่ต้องทนใช่ไหม
ไปกินกับอะไรเนี่ย
เออต้องทนนอนนะฮะ
กินก๋วยจับยวนกับไอ อะไรนะ
โอ้ทุกคน
อืม
ตอนนี้พากันมาเป็นเสือหิวนะฮะ
อุ้ยกินแบบนี้เหรอพี่
เสือโหย
เดี๋ยวโหย
โหยโหย
ใช่
พี่บ่าวโนะไม่พูดไม่จา โอ้โหแซ่บมาก
กินปากหม้อปากหม้อกับก๋วยจับยวนค่ะ
อืม โอ้ปลาหม้ออร่อยเนี่ย
ตรงไหนอ่ะ
อร่อยมากเลย
ตรงไหนอ่ะ
ก็
อยู่ใกล้ๆตรงโรงแรม
ปลาหม้อ
ความอร่อย
ที่พี่พักนั่นแหละอยู่ซ้ายมือเลยอ่ะปตทมานิดนึง
เนาะ
ซ้ายมือ
ไม่ไม่บอก
มันเป็นอะไร
เยอะเลย
นี่ก็อร่อยเหมือนกัน
ขายดีนะ
เขาเรียกปากหม้อปากหม้อก็อร่อย
เอ่อทานมาแล้วครับ
ทานมาแล้วค่ะแต่ว่าอยากกินกาแฟ
ก็เลยจะกินแต่กาแฟ พอดีหิวมากก็เลย กินแถวแถวที่พักนี่แหละ มันจะเลยปตทมานิดนึงจะอยู่ซ้ายมือร้านข้าวเปียกเส้นตรงนั้น กินกินบ่อยเพราะว่าแต่ก่อนมา อ่ามาดูแลสวน มีที่อยู่ที่นี่
อืม
เจ๊อร่อยไหมเจ๊
เดี๋ยวทริปต่อไปพี่จะพาไปเที่ยวเขาพนมรุ้งเดี๋ยวชวน
ตอบไม่ทันละใส่มาเลย
ชวนด้วยนะ
ครับผมอยากไปอยาก
ชวนไปกับ
เนี่ย
ไปกับพวกพี่
นี่
แล้วก็เออแล้วเราพาเอฟซี
กินเยอะจะได้กิน สั่งอีกแล้ว
ไปเที่ยวเขาพนมรุ้ง
พาพาผมพาผมไปบุรีรัมย์บ้างสิไอ
ไม่รู้เรื่อย
นั่นแหละ
อ่าสนาม
ไอโมบายใช่ใช่เดี๋ยวจะพาเที่ยวไอโมบายกับเขา
สนามไอโมบาย ผมไม่ไม่เคยไป
เดี๋ยวไปเอารถตู้อะพี่
อ๋อรถตู้
เอารถตู้แล้วก็ไปด้วยกันเลยเนาะจะได้นั่งสบายสบาย
สาว คุยกันแทนกันตั้งแต่ปีก่อนว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนที่สุดอยากไปเที่ยว
อ่า
อืม
เขาพนมรุ้งอยากไป
เขาพนมรุ้งใช่เดี๋ยวพาไปแล้วพักอยู่โรงแรมที่
อ๋อ
สนามกีฬาบุรีรัมย์น่ะ
อืมพี่สาวพี่มีโรงแรมอยู่นั่นอืม
เดี๋ยว
ตั้งแต่ปีก่อนแล้วแต่ว่ามันติด
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปรถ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 ตู้เลย เอารถตู้อะ
เอาตังไหน
นะ
ตัง
เอารถตู้นะ
ตู้ใดอ้ายตู้ใด
ครับ
ใช่
เอารถตู้อะเอารถตู้เลย
เดี๋ยวกินกาแฟกันนะฮะมาเด้อ เอฟ ซี เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับ Good morning ทุกท่านเด้อ
โอ้ยเนาะกาแฟตัวนี้
เอากาแฟไหม
เออ
บอก เอฟ ซี นะมามุกดาหารอย่าลืมแวะร้านนี้เลยอร่อยมาก
รู้กินไหมกาแฟ อันนี้อะไร
อืมอืม ทุกคน
อะไรครับ
เจกาแฟไหม
ไม่เอาเลยครับตามสบายเลยครับขอบคุณมากครับ
กาแฟโบราณ
โอ้เป็นกาแฟโบราณหรือบัวย้อน
พี่นัทโทรมาน่ะ
ปลาต้องโกก่อน
มือถือลืมลืมเปิดเน็ต
ก่อนเป็นอร่อย
ถ้าโทรยังไงก็ไม่ติด <laughs> ก็เลยแบบว่าสไลด์ปุ๊บลงกด ก็เลยทัน พอดี กำลังอีกเครื่องหนึ่งกำลังฟังฟังบ่าวเบียร์อยู่ไปอยู่อยู่ไหนอะไรยังไงกันเพราะว่าเบียร์โทรมาแล้วรอบนึงไง
อ๋อ
เมื่อเช้าอะนวดก็ปลุกก็เช็คเอาท์กินนะ
ทำเสียงเนียน
จริงพี่พี่นึกว่าแบบพอมาเช็คเอาท์หน่อยพี่จริงนะพี่ความรู้สึกงั้นจริงแล้วพี่แบบ
หืม
มันก็ควร
มันเคยตัวไง
แป๊บนึงค่ะใส่ผ้าก่อนค่ะ
แต่
เราล้างว่านอนแก้ผ้า
แป๊บหนึ่งค่ะใส่สบายก่อนค่ะ
เราว่านอนแก้ผ้า
น้ำอร่อยอร่อยมาก
นี่คนที่ติดออกอยู่นี่เลยข้างบนเลย
อ่า
อืม
ใช
ไม่พี่
่
พี่ พี่เขา เขารู้ว่าพี่ชอบอืม
อืม เอาน้ำพูดเลยครับ
จิบชิมของอร่อย
เอามื้อแรกเอาให้อยู่ท้องก่อน
พี่กลัวที่แบบ พี่ชอบชิมอะไรอะไรเขาก็เลยบอกพี่ว่าพี่แอนบอกว่าพี่ออกสินค้าตัวใหม่ เออพี่ก็เลยไปชิม
แต่เมื่อก่อนเวลาผมเที่ยวผมชอบ
พี่ก็เลยสภาพมาอย่างนี้
ทานอะไรที่แบบว่า เบาๆไปก่อนแบบเรื่อยๆก่อนแล้ว
โอ้ใช่
เป็นแขกรับ
ก็ไปหาอะไรทาน
ใช่ใช่
เชิญ
เรื่อยๆ
ใช่ เอาจัดหนักปุ๊บเขาอิ่มเขาง่วงนอนได้ไหม โอเคทุกคนนะครับ
รู้แต่
นี่บรรยากาศที่ข้าวเช้าด้วยกันนะครับทุกคนเอ้า
ดูคอนเสิร์ตพี่แอดนะดูเป็นร้อยครั้งก็มันร้อยครั้ง
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ